สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวจ้า เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยค่ะ จะพามาแกงฟักทองใส่ไก่นะคะ พี่น้องนี่ค่ะฟักทองหนูก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้แล้วนะคะ ฟักทองนะคะ พี่น้องหนูแนะนำว่านอกจากแกงแล้วเนาะค่ะผัดใส่ไข่เนาะค่ะแล้วก็เอามาซุปด้วยจ้าพี่น้องซุปคือซุปบะเขือนี่นะคะใส่ข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปค่ะ พี่น้องแซ่บมันจะหวานหวานมันๆเนาะค่ะนัวๆเอ่อเดี๋ยวสักมื้อหนึ่งหนูจะลองเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ อันนี้ไก่หนูก็สับไว้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็พริกเหมือนเดิมค่ะ หอมแดงกระเทียมพริกแห้งตะไคร้ก็จะบ่เน้นตะอ่ากระเทียมนะคะ เน้นหอมแดงค่ะพี่น้อง แล้วก็ใบมะกรูด อันนี้ก็ใบแมงลักใบหอมค่ะ แล้วก็ผักชีลาวนิดนึงนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ ส่วนผสมของหนูก็มีแค่นี้ค่ะ พี่น้อง ก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อจ้าทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะ เป็นยังเป็นช่องน้อยๆช่องหนึ่งอยู่จ้ะเฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะบางมื้อก็มีกินบ้างเนาะค่ะถ้ามื้อใดบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะ มาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พวกประเภทแกงอีสานบ้านเฮาหนูจะเอาพริกนี่ไปคั่วก่อนนะคะ พี่น้องให้มันหอม การที่เฮาคั่วพริกก่อนนะคะ พี่น้องมันจะเฮ็ดให้กับข้าวที่เฮาเฮ็ดแล้วล่ะค่ะ มีกลิ่นหอมหอยหวนๆค่ะ พี่น้อง ถ้าเฮาเอาไปรวนใส่กับไก่เลยอ่ะมันจะบ่ค่อยหอมนะคะคั่วแล้วก็หยอดน้ำลงไปหน่อยนึงพอมีกลิ่นค่ะ พี่น้องสิแซ่บนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะนี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะเขาใส่ไก่ลงไปจ้ะพอเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ เราก็เอาไก่ใส่ลงไปผัดเลยค่ะผัดร่วนไก่ให้สุกก่อนค่ะ พี่น้องค่อยเติมน้ำลงไปเนาะค่ะ ให้มันไก่พอสุกนิดๆค่ะ พี่น้องค่ะเติมตอนนี้มันสีข้าวค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะหนูจะบอกว่าแกงบักอื้อนะคะ พี่น้องแกงฟักทองเฮานี่ค่ะถ้าบ่มีผักอีตูนะคะ พี่น้องถ้าบ่มีใบแมงลักเนาะค่ะแนะนำว่าเอาใบโหระพาใส่กระแสบเพื่อกันเด้อจ้ะพี่น้องแทนกันได้เลยค่ะพอไก่เริ่มสะดุ้งไฟค่ะ ใส่น้ำลงไป เอาละค่ะ ส่วนปริมาณของน้ำนี่ให้พี่น้องกะเอาเลยค่ะ ใส่มากใส่หน่อยเนาะค่ะ การเฮ็ดกับข้าวของหนูก็คือเก่าค่ะ พี่น้องบ่มีหลักสูตรค่ะ ใส่หยังอยากใส่หยังก็ใส่พุ่งๆกะกะเอาเลยค่ะ พี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ มาตรฐานก็สิบ่มีปานใดค่ะ ขอให้ถูกปากเจ้าของก็พอนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้มไก่ให้สุกให้น้ำเดือดคักๆก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูจะพามาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปจ้า พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ พี่น้องใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่ค่ะ ความหอม เพิ่มความหอม ขออนุญาตขยับขากล่องค่ะ หอมหวนหวนพี่น้องเดี๋ยวเราก็เริ่มปรุงค่ะ ทีนี้หนูก็จะใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นอาหารอีสานค่ะ พี่น้องหนูจะใส่น้ำปลาร้าลงไปทัพพีนึงนี่ค่ะ พอค่ะ เอาพอมีกลิ่นมีรสนิดนึงเนาะค่ะ พี่น้อง แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่ไปสองช้อน แล้วก็ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาใส่ผงปรุงรสแล้วค่ะ พี่น้องชูรสก็บ่ต้องหลายดอกค่ะ เพราะว่าผงปรุงรสมันมีความนัวอยู่แล้วค่ะ แล้วก็น้ำปลาหน่อยนึงค่ะ ผงผงกะกะเอาเลยเลยจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้บักอื้อสุกค่ะ ฟักทองสุก นี่ค่ะ พี่น้อง เป็นการเฮ็ดกับข้าวที่บ่ยุ่งยากเลยนะคะ พี่น้องสำหรับหนูนี่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ อยากใส่หยังเราก็ใส่ลงไปค่ะ ข้อดีของกับข้าวไทยอาหารไทยนะคะ พี่น้องเราสามารถดัดแปลงได้เบิดเลยค่ะ นี่ค่ะ แกงฟักทองใส่ไก่สดร้อนๆเนาะค่ะ พี่น้องแซ่บปานหยังค่ะ ผู้ใดมีหอมแดงหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องปอกเนาะค่ะ แล้วก็บุบๆๆใส่ลงไปนำค่ะ แฮ่งสิแซ่บค่ะ แฮ่งสิเพิ่มความหอมเนาะค่ะ นี่ค่ะ กำลังหอมหวนๆค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะค่ะ ยิ่งเรามีผักอีตูนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ผักอีตูแล้วก็มีผักชีอยู่หน่อยนึงค่ะ ใส่ลงไปหลายๆพี่น้องเอ้ย สุดยอดค่ะ สดหอนๆเลยค่ะ หนูอาจจะบ่ได้ตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง หนูอาจจะให้เบิ่งวิธีทำแล้วก็ให้เบิ่งในกระทะเลยค่ะ เพราะว่า มันบ่มีอีหยังค่ะพี่น้องพวกหนูก็สิตักราดข้าวไผมันก็สิกินแค่นั้นล่ะค่ะก็พอมื้อนี้มีเมนูอย่างเดียวเนาะค่ะแต่ว่ามาเฮ็ดขั้นตอนให้เบิ่งซื่อๆว่า เฮ็ดจั่งใดแกงฟักทองของหนูนี่ค่ะนี่ค่ะต้มเปื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องฟักทองมันก็สิละลายไปในน้ำแน่ค่ะแต่ว่าอย่าให้มันเปื่อยแบบข้นเลยนะคะพี่น้องมันก็สิมีความแซ่บความนัวในน้ำมันค่ะราดข้าวนะคะถ้าเรากินข้าวเจ้าค่ะก็แซ่บค่ะพี่น้องหวานๆมันๆนิดๆค่ะหวานในโตเด้อจ้าพี่น้องเราบ่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะ นี่ค่ะรอให้ฟักทองสุกอย่างเดียวค่ะแล้วก็ชิมรสเบิ่งเนาะค่ะเนี่ยความแซ่บของแกงนี่เด้อค่ะพี่น้องเคล็ดลับอยู่ที่ต้นคลิปเลยค่ะที่หนูบอกว่าเอาพริกไปผัดก่อนค่ะ ผัดแล้วก็หยอดน้ำลงไปเติมน้ำลงไปหน่อยๆผัดจนมันมีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะพี่น้องค่อยใส่ไก่ค่ะ พอใส่ไก่แล้วก็รวนให้ไก่เฮานี่ สะดุ้งไฟนะคะให้มันบ่มีเลือดบ่มีหยังนะค่อยเติมน้ำค่ะพี่น้องมันค่อยจะเป็นตากินถ้าเฮาเอาไปลงไปแล้วรวนนี้เอาไก่เอาน้ำใส่ลงไปเลยหนูความคิดของหนูคิดว่าไก่มันสิคาว ก็เลยบ่เฮ็ดจั่งซั้นค่ะก็ผัดไก่ให้สุกจักหน่อยหนึ่งค่ะค่อยใส่บักฟักทองใส่หยังลงไปใส่น้ำค่ะนี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ หนูก็ บ่ได้มีความรู้มาจากไสหรอกค่ะเพราะว่าอาศัยที่หนูเฮ็ดกินเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดดูเฮ็ดทุกมื้อเฮ็ดทุกวันมื้อหนึ่งกินข้าวสามเวลาเช้ากลางวันเย็นค่ะหนูเฮ็ดเบิดหนูก็เลยแบบ ดัดแปลงเอาค่ะเฮ็ดจั่งใดสิแซ่บก็มาบอกพี่บอกน้องนะคะพี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดกินเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดขายเนาะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตต้มไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวสิพามาเบิ่งมาปรุงมาชิมอีกรอบหนึ่งจ้า พอฟักทองเริ่มสุกค่ะเดี๋ยวหนูขอชิมรสก่อนค่ะพี่น้อง โอเคแล้วค่ะ ความหวานของฟักทองมันจะออกมาในน้ำนะคะพี่น้องกำลังแซ่บค่ะ เอาละค่ะที่นี้แต่ค่อนข้างสิเผ็ดนะคะ หนูจะใส่ใบแมงลักกับผักชีลงไปแล้วก็ใบหอมค่ะพี่น้องปิดท้ายโอ้ยหอมหวนๆเลยล่ะค่ะ เอาละจ้ะพี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะแกงฟักทองใส่ไก่เนาะค่ะพี่น้องหนูบ่ได้ตักใส่ชามใส่ถ้วยให้เบิ่งเนาะค่ะให้เบิ่งจังซี่เลยค่ะวิธีการทำแล้วก็เอ่อรสชาติเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หอมหวนๆค่ะ บักอื้อเฮาฟักทองเฮาจะหวานๆมันๆเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะกำลังหอนๆเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้องที่เขามาเว้าน่วหัวม่วนเขามาพูดมาคุยเนาะค่ะบางเทื่อบางคนหนูอาจจะตอบบ่ทั่วถึงหรือไปเยี่ยมยามถามข่าวที่บ้านบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่า มันมันคอมเมนต์หลายค่ะ ที่นี่หนูก็ไล่บ่ถือว่าจะไปไสแน่เนาะค่ะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆมาจากที่นี่มากินแกงฟักทองใส่ไก่ในกันแซ่บๆจ้า มาสดหอนๆค่ะ